กลับเข้าสู่ศึกมวยมันจากแดนสตอครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่คือช่องแปดศึกมวยไทยเยือนถิ่นสุราษฎร์ธานีครับถ่ายทอดจากหน้าเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีนั่นเองนะครับมีทั้งหมดแปดคู่ผ่านไปแล้วคู่นี้กันคู่ต่อไปคู่ที่หกย้ำนะครับว่าทุกคู่มีโอกาสลุ้นเงินรางวัลอัดฉีดพิเศษสำหรับการชกที่ดุเดือดมันสะใจคนดูนะครับรับไป หนึ่งหมื่น บาทปรบมือกับทางช่องแปดด้วยนะฮะและที่สำคัญปรบมือกับตัวเองด้วยที่วันนี้มาเชียร์กันเต็มพื้นที่ลานกิจกรรมของเซ็นทรัลนั่นเองนะครับคู่ต่อไปห้ามพลาดครับอย่างที่บอกครับวันนี้รุ่นยักษ์นะฮะพิกัดหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์ไม่เป็นการเสียเวลาครับ This is the sixth bout of tonight. Thai versus the fighter from Cambodia. Ladies and gentlemen, please welcome the blue corner from Cambodia, Long Sophi. เฮ้ยเฮ้ย
สมอเป็นคนบ้านๆไปไหนไม่หานฟ้าวโยแต่รุ่น
โคตรมวยจากกัมพูชา
อโรย เด็กยุคนี้ชอบหยอกพวกตีแหกหัวอย่างเยอะ
อายุสามสิบปีครับเขาคือลองโส
พ่อค้า
พี
และมีฮอนร้านนี่วัยรุ่นเขาไม้ว่ามองไม่หัน
ช่วงนี้ไทยเจอกับกัมพูชาบอกเลยครับว่าเดือดทุกคู่เอาศักดิ์ศรีของคนไทยเป็นเดิมพันด้วยกันนะครับวันนี้เขาคือพระเอกของช่องแปดอย่างแท้จริงขอเสียงปรบมือต้อนรับมุมแดงจากประเทศไทยเฉลิมทรัพย์ภูเก็ตไฟ คลับ เฮ้ยเฮ้ย มองผ่านๆยุค แปดสิบ นี่มันมาวินแฮกเลอร์อ้าวเฮ้ย เขาคือเฉลิมทรัพย์ภูเก็ตไฟ คลับ และช่วงนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้ตัดสินบนเวทีครับกรรมการบุญศักดิ์ตุ้นสุวรรณครับ
ยิ่งดึกยิ่งเดือดนะครับสำหรับช่องแปดศึกมวยไทยเยือนถิ่นนะครับ คู่นี้เป็นการชกพิกัดหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์กำหนดห้ายกนะครับเฉลิมทรัพย์ภูเก็ตไฟท์คลับพบกับลองโสพีจากกัมพูชาครับ
นี่คือเจ้าของฉายาแฮกเลอร์เมืองไทยที่ผมตั้งเอาไว้นะครับถือว่าเป็นดาวดังในภาคใต้เลยครับรายนี้ กำหนดไว้ห้ายกนะครับ ตามพระราชบัญญัติกีฬามวยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สามนาทีพักสองนาทีครับ นั่นครับซ้ายมือครับ ร้อยตำรวจโทอุ้มภาคใต้ครับ ลูกพี่เก่าครับเอาครับลางไม่ดีแล้วครับแก้วน้ำหล่นใช่แล้วครับ แม่ถ้าไม่ on air นี่จะทะลึ่งกว่านี้ครับ นี่มัน on air อยู่ครับขออภัยนะครับ เอาคาถาดีๆพี่อุ้ง ถ้าไอเฉลิมทรัพย์แฮกเลอร์ผมหัวแหกแล้วผมโทษพี่นะ
มุมน้ำเงินก็มิสเตอร์ฟาชาร์ดนะครับมาถอดมงคลให้กับลองโสพีครับ โอ้โหวันนี้มีครบยกแค่คู่เดียวครับคุณเชื้อชัยครับ
อ่าครับ
ห้าคู่ที่ผ่านมาโอ้โหน็อกกันระเนระนาดรวดเลยนะครับ
ก็เป็นปณิธานตั้งแต่วันแรกครับช่องแปดร่วมกับการจัดการแข่งขันทีมงานทั้งหมดทำมวยไทยให้เป็นกีฬานี่คือคำแรกที่ผมได้รับคำสั่งมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ครับเรายกระดับกีฬามวยไทยครับ ทำให้เป็นกีฬามากขึ้นดูแล้วเข้าใจง่ายนะครับ ไม่ดูไม่สับสนไม่วุ่นวายครับ ไม่ต้องไปสะกิดถามคนข้างๆชนะลูกไหนแพ้ลูกไหนนะครับ กรรมการก็ห้ามสบายใจขึ้นแหละครับ กรรมการหลายๆคนก็ชอบครับรูปแบบแบบนี้ ไม่มีอะไรกดดันนะครับ ดูยกแรกครับออกอาวุธกันเลย
เริ่มต้นดีเลยครับเฉลิมทรัพย์ครับ ไปกวาดเอาโอ้โหโดนถีบหน้าสองครั้งเลยนะครับ
อ่าต้องรีบเชียร์นะครับตัวใหญ่ๆต้องรีบเชียร์ครับ สามคู่ที่เหลือนี่ของดีทั้งนั้นเลยครับ พูดง่ายๆพระเอกจอตู้เลยครับ
ถีบเป็นยับเลยนะครับคู่นี้ เดินเบียดเข้าไปนะครับลองโสพีครับไม่กลัวเฉลิมทรัพย์ครับ
อ่าครับกลัวไม่ได้ครับอยู่บนเวที สองมือสองแข้งสองกำปั้นเท่ากันครับ
แม่ก็ยังไม่เร่งนะครับเฉลิมทรัพย์ครับปกตินี่ก็เป็นมวยเครื่องร้อนช้าอยู่แล้ว
อ่าวันนี้มาในรูปแบบห้ายกครับ สังเกตดูว่ายกแรกก็เริ่มออกอาวุธกันเลยนะครับ ไม่ออกนี่กรรมการจะเตือนทันทีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำผู้ตามถ้าถอยหลังถอยหลังเดี๋ยวโดนเตือนครับ
เฉลิมทรัพย์ก็ยังเข้าไม่ติดนะครับลองโสพีนี่มีถีบนะครับ ถีบสกัดไว้ตอนนี้ดวลลูกถีบกันครับ ถีบทำลายจังหวะถีบสร้างความเจ็บปวด
อ่าครับ มีศอกหักนะครับทางด้านของรองโสพี ก็เคยหายใจทางช่องแปดมาแล้วทั้งคู่นะครับ อ่าครับดูทิศดูอ้าวโดนศอกแล้วแฮกเลอร์ผม
โอ้ โห
แม่ยิ่งหน้าผากบางๆด้วยครับ เสียวไส้แทนแล้วครับ ไม่ใช่หมูนะครับนักมวยจากกัมพูชานี่ระดับตัวแทนประเทศเขาเลยนะครับ แข่งขันในกีฬาซีเกมนะครับรายนี้ สมนึกพัฒบุรีสาวสิงห์น้องเปรมครับทีมผู้ช่วย แล้วก็เจ้าจ๋าด้วยนะครับนักมวยประกบประชาสัมพันธ์แม่มาสุราษฎร์ธานีเที่ยวนี้นี่ป้ายเต็มเมืองเลยครับ ไม่น่าแหละครับทำไมแฟนๆเยอะครับวันนี้ครับ ได้รับความร่วมมือจากท้องถิ่นเป็นอย่างดีนะครับ ในนามของช่องแปดขอบคุณทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีเลยครับมุดและต่อยครับเอาละครับรวบไว้ แม่ยังตีไม่ได้ครับคุณมารุต
แหมจมูกแดงแล้วนะครับเฉลิมทรัพย์ครับเจอลูกถีบไปหลายลูก
เอาครับ มีเลือดกำเดาซึมๆมาแล้วนะครับเฉลิมทรัพย์
โอ้ถีบนี่คล่องแคล่วจริงๆครับลองโสพี
อ่าครับช่วงยาวด้วยกันทั้งคู่นะครับ
โอ้โหมาเลยครับลูกถีบถีบขึ้นกระโดงคางเลยนะครับ
เอาครับ อ่าถีบมาก็ถีบคืนแล้วครับอ่าครับผ่านยกแรกมีเลือดซึมๆมาหน่อยครับแฮกเลอร์เมืองไทย
โดนถีบจนจมูกแดงหมดเลยนะครับเฉลิมทรัพย์
โอ้โห แม่ถีบเป็นยับเลยครับทางด้านของรองโสพี เลือดกำเดาซึมๆออกมาแล้วครับเฉลิมทรัพย์ นี่ครับ front kick นะครับเตะเสยเข้ากระโดงคาง แม่โยกตัวไซครับอาครับยกที่สองครับของใหญ่ๆยักษ์ยักษ์หนักๆมีสลบหรือเปล่าคุณมารุตครับ
ไปกันต่อยกสองครับจับตาดูดีๆครับช็อตเด็ดจะมาในช่วงวินาทีไหนนี่ยังไม่ทราบครับ
ไม่มีใครรู้ก่อนชูมือนะครับเรื่องหมัดมวยแล้วสังเวียนที่นี่ไม่มีเกมการพนันนะครับ แฟนๆดูกันแบบสนุกดูแล้วเข้าใจครับอ้าวครับ ไปคนละทิศคนละทาง
แหมบิดเขาแล้วเราล้มนะครับลองโสพี ยังคงรักษาระยะห่างๆไว้ครับด้วยหมัดแย็บครับ
แม่ต้องออกแล้วครับต้องออกครับไม่ออกไม่ได้นะครับเพราะว่าคะแนนนั้นออกเป็นยกนะครับ ไม่มีแบบบทสรุปนะครับ สังเวียนนี้มีแต่อาวุธมีแต่หน้าแข้งนะครับไม่มีหน้าเสือครับ อย่างที่เราทราบกันนะครับ นี่คือเกมการต่อสู้ครับกีฬาลูกผู้ชายครับ นั่นแหละครับเริ่มมาแล้วแฮกเลอร์เมืองไทย เฉลิมทรัพย์ ลูกศิษย์ของจ่าอุ้มภาคใต้เอาตีไม่ตีตีไม่ได้กรรมการแยกครับ
โอ้ดูลูกไล่แขนนะครับต่างคนต่างไม่ยอมกันเลยนะครับ วงใน แม่โดนซ้ายของรองโสพีครับโอ้ยหักศอกอีกแล้ว
เอา เอาแล้วครับเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
ต้องลุยนะครับเฉลิมทรัพย์ครับ มาแล้วครับต้องต่อยเอาใจชาวสุราษฎร์ธานีเลยครับ
นี่ นี่ดาวดังจอตู้นะครับไม่ธรรมดานะครับ
วงในนี้กินกันยากลำบากเหลือเกินครับดูจากการไล่แขนแข็งแกร่งด้วยกันทั้งคู่ครับ
ถ้าเป็น ผู้บริหารก็ระดับ สี่เก้า สี่สิบ แล้วนะครับ พรรษาชั่วโมงบินเยอะหน่อยครับแลกแล้วเอาแล้วครับ เสียงตุบตับตุบตับครับ เริ่มมา เริ่มมาครับตีเจ็บไหม อ่าตีไม่เจ็บแยกออกมาครับกรรมการบุญศักดิ์
ยังแก้ลูกถีบไม่ได้นะครับแม่ถีบคืนเลยครับเฉลิมทรัพย์ครับ
เอาละครับ ขวากระแทกซ้ายเติมเจาะล่างไปทีหนึ่ง ลองโสพีก็เบียดเข้ามาเรื่อยนะครับ พยายามจะหักศอกซ้ายหน้าเสียบอีกทีหนึ่งเอาเนื้อเนื้อแล้วครับทางด้านของเฉลิมทรัพย์เริ่มมาแล้ว มาแล้วนครศรีธรรมราช
เอาละครับมาต้องมาให้ต่อเนื่องนะครับเฉลิมทรัพย์ครับ พี่น้องส่งแรงใจแรงเชียร์กันเต็มที่อยู่แล้ว โอ้ดูลองโสพีวันนี้ต่อยด้วยความมั่นใจจริงๆครับ โอ้โหหมัดขวาครับ
จิ้มขวาครับเอาแล้วครับ กระเด็นเหมือนกันครับลองโสพีตั้งศอกซ้ายหน้าฟันศอกขวาซ้ายหน้าเอาแล้วครับ แรงแรงเนื้อเนื้อ มาแล้วสตอเต็มฝักแล้วครับเม็ดงามงามสองศอกสามศอกศอกพุ่งเข้าไป
มันต้องแบบนี้ครับเฉลิมทรัพย์คนเดิมกลับมาแล้วครับสไตล์การชกแบบนี้ครับโอ้โหหมัดขวาครับโดนเข้าไปหลับตาปีเอาคืนครับลองโสพีจะเอาคืน
เอาครับ
ว่ายังไงโอ้ยอัดลำตัวครับ
โอ้โห ได้แรงอก เต็มคำเต็มแข้งอย่างนี้ครับเอาครับผ่านอีกยกหนึ่ง
โอ้กลับมุมพร้อมเลือดกำเดาเลยนะครับสำหรับเฉลิมทรัพย์ครับ
ดูบรรยากาศดูภาพช้าครับ มุมสวยๆ super slow ครับดูครับนี่ครับตบแล้วฟันเลยครับทางด้านของลองโสพี เป็นดาวดังทั้งคู่นะครับ ทั้งนักมวยจากประเทศไทยแล้วก็กัมพูชาครับ เก่งเจอเก่งเลยครับคู่นี้ครับตัวใหญ่ๆโอ้โห ตั้งเอาไว้ครับนี่ครับเข้ายอดอกนะครับงัดศอกซ้ายอีกทีหนึ่ง ไม่มีใครยอมใครเลยครับดูครับตบซ้ายตบขวาด้วยกำปั้นนะครับ ฝากเด็ดมวยเดือดไว้ด้วยครับมวยมันช่องแปด แล้วก็อีกหลายรายการครับคุณมารุตครับ
รวมถึงรายการถ่ายทอดสดนะครับ LWC Super Champ นะครับทุกวันเสาร์ครับ
ครับ
สิบแปดนาฬิกา ไปกันต่อครับยกสามครับดีกรีความเดือดนี่เห็นเขาลาตั้งแต่ปลายยกสองแล้วครับ
อ้าว นั่นแหละครับสามยกนี้ต้องจัดระบบหายใจให้ดีครับ มาแล้วครับใกล้นิดชิดหน่อยแล้วครับเฉลิมทรัพย์เติมด้วยกำปั้นแล้ว เจ้าของฉายาแฮกเลอร์เมืองไทย นี่ครับถีบหน้าเลยครับบาทาลูกพักเจาะล่างจัดซ้ายทีหนึ่ง แม่ลองโสพีจะรับไม่ได้นะครับต้องคืนด้วย
กำหนดห้ายกนะครับคู่นี้นะครับตอนนี้เพิ่งแค่ยกสามครับความมันกำลังจะเริ่มแล้วครับ
ครับ อ่า นั่นแหละครับ ห้ายกนั้นจัดระบบหายใจให้ดีนะครับ หนึ่งสองสามมาเป็นชุดครับ นี่ครึ่งทางยกสาม ออกไม่ออกออกไม่ออกขับซ้ายแม่ขวาหลุดครับ จับยกเกี่ยวล้มลงไปแม่ ยอดเยี่ยมครับกรรมการบุญศักดิ์เซฟศีรษะเอาไว้
แม่น่าจะสร้างความโมโหให้กับรองโสพีเลยครับ จะเอาคืนเลยครับศอกศอกอยู่ไหนครับรองโสพีอัปเปอร์คัตนำไปก่อน แม่ตบฮุกซ้ายครับเฉลิมทรัพย์เข้ามาล้วงวงใน พยายามจะบิดนะครับโอ้โหดูครับศอกบลูทูธครับไม่โดน
อ่าอ่า ต้องระวังครับต้องระวังครับ อ่า เอาครับไม่เป็นไรครับขอกันกินมากกว่านี้ครับจังหวะข้ามลูกข้ามดอกครับ นักมวยโดนน็อกไม่เป็นไรครับมีรางวัลแต่ถ้ากรรมการโดนน็อกไม่มีรางวัลนะครับ
โดนหมัดขวามาครับรองโสพี โอ้โหตอนนี้ดีกรีความเดือดความเดือดนี้ จะทะลุร้อยองศาแล้วครับ
แม่บรรยากาศก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นลมเย็นๆพัดมาแล้วครับ ถ้าอยู่ในกรุงเทพเมืองหลวงตอนนี้คงจะร้อนระอุครับแต่ว่าวันนี้ช่องแปดมาสุราษฎร์ธานีครับ
แต่บน แต่ว่าบนเวทีนี้ร้อนระอุเหลือเกินครับแลกกันมันจริงๆครับคู่นี้ เดินโอ้โหต่อยลำตัวเข้าไปครับเต็มๆเอ้ามีอาการนะครับลองโสพี
โดนหน้าโดนกระโดงคางไม่เป็นไรครับโดนสีข้างโดนลำตัวครับ ทำท่าจะยวบทำท่าจะย่อครับ
แหมต้องก่อนเลยครับเจอลำตัวเข้าไปครับลองโสพี
นี่ครับยกสามยกสี่ยกห้าก็จะเป็นยกสำคัญครับเร่งมาทุกยกนะครับ เราจะได้เห็นอาวุธกันมากขึ้นครับ ไม่มีตะลิดติดชึ่งต่อยสนุกมีรางวัลพิเศษมอบให้ด้วยนะครับ จากทีมบริหารช่องแปด วางมาสับมาไม่ถึงเกี่ยวออกขาแม่กระโดดถีบครับเฉลิมทรัพย์ถีบไม่โดนนะครับ ขวาไป แม่จะเตะสองชั้นครับ
แหมเริ่มน้ำลายเหนียวแล้วครับลองโสพีครับ ขยับขยับโอ้โหสวนกันครับเข่า
โอ้ยซ้ายแม่ยังยักคิ้วหลิวตาได้ครับลองโสพี เชิญชวนครับเชิญชวน อ่ะกรรมการแยกออกมา
อารมณ์ยังดีนะครับ
อาจารย์บุญศักดิ์
ลองโสพีครับโดนแข้งโดนหมัดไปเยอะๆเริ่มจะยิ้มออกครับ ผ่านยกสี่ยกสามนะครับ ไปดูกันครับภาพช้าครับ หมัดชุดของเฉลิมทรัพย์นะครับ แต่พยายามจะมีหักศอกนะครับลองโสพี ถีบหน้าคืน
โอ้โหลูกนี้จับแล้วเกี่ยวครับคุณมารุตครับ
เนี่ยครับ เริ่มจะแรงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับสำหรับเฉลิมทรัพย์ครับต่อยลำตัวโอ้โห มีอาการเลยนะครับลองโสพี
แม่ดูหน้าครับ ยังกวนอารมณ์ครับลองโสพี นี่ครับซ้ายตวัดเข้าไป โอ้โหดูภาพ super slow สวยๆครับ
ดุเดือดเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับคู่นี้ครับ
อ่า แม่นอกจากเป็นหัวหน้าคณะแล้วต้องเช็ดสนามด้วยครับจ่าอุ้งเราดีมากครับช่วยกันทำมาหากิน
ยกสี่ครับ เริ่มลุ้นเริ่มเชียร์กันต่อเพื่อความต่อเนื่องครับเฉลิมทรัพย์ครับ แข้งขวามาแล้ว
เอาครับ
โอ้ต่อยตามเสียงเชียร์เตะตามเสียงเชียร์เลยครับ
ตัวใหญ่ๆอาวุธค่อนข้างจะรุนแรงนะครับ ปฏิภาณไหวพริบมันสมองโอ้ยกระโดดเตะนะครับเฉลิมทรัพย์
โอ้โห
โอ้โห
แหมยิงเตะยิงคึกยิงต่อยยิงมันจริงๆครับเฉลิมทรัพย์แข้งซ้ายมาอ้าวยังไงค้รับโอ้โหหันหลังครับหันหลังแล้ว
โอ ย หันหลังให้นะครับลองสบีต้องนับแล้วครับกรรมการซ้ายหน้าเต็มลำตัวครับ หายใจไม่ทันครับ อ่าครับดูครับประสบการณ์อ้าวโบกเลยครับ อ่า โอ้ไปหันหลังให้ครับกรรมการบุญศักดิ์เบรกเลยครับ ก็อย่างว่าครับโดนซ้ายเต็มๆนะครับแม่แล้วไปออกอาการครับ อ่ะก็ไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นการเซฟนักกีฬาไปด้วยนะครับโดนหนักจริงๆครับแข้งซ้ายหน้าแล้วก็โดนสะสมมาด้วยครับ
ยังเห็นยักคิ้วหลิวตาอยู่นะครับ
นี่เป็นภาพ super slow ครับกระโดดเตะครับนี่ครับกะเล่นก้านคอครับ แล้วดูช็อต นี่ครับมุมสวยๆครับ มาจากมุมเครนด้านหลังนะครับแล้วดูดอกนี้นะครับปังเข้าไปครับโอ
โอ้โห้
ยเตะยัดชายโครงเข้าไปครับ ยกมือขอร้องชีวิตเลยครับกรรมการก็นับนะครับแม่ ดูครับหลายๆมุมครับเปี้ยงเข้าไปครับโอ้ยอย่าไปแจกซองกฐินกันนะครับตอนนี้บอกบุญหน้าแกก็ไม่รับแล้วครับดูครับ
ดูกันอีกมุมนึงครับ
โอ้โหดูครับโดนเด็บเข้าไปครับซ้ายมันไม่ทันเกร็งแล้วครับ โอ้โหจะเข้าไปซ้ำครับกรรมการขวางเอาไว้ได้ดูครับเปี้ยงเข้าไปครับ เตะยัดขึ้นมาครับลูกนี้มันจุกนะครับ ไม่มีซี่โครงรองรับแล้วครับบั้นเอวนะครับ เตะยัดเข้าไปครับ ไม่ครับตีลังกาครับแฮกเลอร์เมืองไทย
สวยงามจริงๆนะครับนี่แหละซุปเปอร์สตาร์ของช่อง แปด เรานะครับและคู่นี้ถือว่าผลงานยอดเยี่ยมจะเข้าตากรรมการหรือเปล่าจะได้เงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทหรือเปล่าเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันแต่วันนี้ผลงานยอดเยี่ยมครับชนะ ที เค โอ ไปด้วยเวลาหนึ่งนาทีสิบวินาที The winner by ที เค โอ goes to Red Corner เฉลิมทรัพย์ภูเก็ตไฟคลับโอ้โห ต้องบอกวันนี้นี่มาแบบเครื่องดีเซลยกหนึ่งมาเรื่อยๆยกสอง สามและสี่เผด็จศึกเรียบร้อย